โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปขโพชังคาสเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภหุลิกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนะโทโมคัลลานันจะกาสปังกิลาเนทุขิเตติสวาโพชังเคสัตเทสยิเตจะตังอภินันติตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนะภิปิริโตจุนทาเทเรนะตัญเยวพนาเปตวานาสาธรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาโวทาสิธานโสเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาเตนานัมปิมเหสินางมาคาหัตถกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา